สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับกลับมาพบกับคุณครูอาคมแซ่ลิ้มหรือคุณครูโตอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรายังไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับนั่นก็คือเรื่องของการเรียนรู้วัฒนธรรมครับ วันนี้นะครับเราจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ2เรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนรู้กัน นั่นก็คือเรื่องของความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมไทย และวัฒนธรรมสากลนะครับ และสุดท้ายคือวิธีการเลือกรับวัฒนธรรมสากลครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องวัฒนธรรมไทยกันไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงวัฒนธรรมสากล แล้วก็การประยุกต์ใช้นะครับ ปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมสากล กับวัฒนธรรมไทยให้เอามาใช้ร่วมกันได้เป็นอย่างดีครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงในประเด็นนี้นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของ ภาพครับ แล้วเราก็จะมีคำถามมาถามนักเรียนครับ จากภาพครับเราเห็นอะไรกันบ้างครับนักเรียน แน่นอนเราเห็นเด็ก2คนใช่ไหมครับ ใส่หมวกสีแดงใช่ไหมครับ มีไฟประดับใต้ต้นอะไรเอ่ย ต้นไม้ต้นหนึ่งแน่นอนนักเรียนตอบถูกอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือต้นคริสต์มาสนั่นเองนะครับ มีการประดับไฟนะครับ แล้วก็ประดับที่ห้อยระย้าต่างๆมากมายนะครับ มี การตกแต่งอย่างสวยงามใช่ไหมครับ แล้วก็มีเด็ก2คนกำลังประดับ นักเรียนลองเดาสิครับว่า นี่คือเหตุการณ์จากเทศกาลอะไรครับ ตอบกันได้แน่ๆใช่ไหมครับ ไม่ยากเลยนั่นคือเทศกาลคริสต์มาสใช่ไหมครับคริสต์มาสก็จะเป็นวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นนะครับ ในสังคมไทยเนี่ยเราเกิดเทศกาลคริสต์มาส มากมายนะครับ เราจะเห็นว่าในช่วง เดือนธันวาคมใช่ไหมครับ ห้างต่างๆก็จะมีการประดับประดาไปด้วยไฟใช่ไหมครับ มีซานตาคลอสใช่ไหมครับ มีกวางเรนเดียร์ใช่ไหมมีการ ทำกล่องของขวัญนะครับ ในโรงเรียนเองอย่างนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนเราก็จะมีการ ร้องเล่นเต้นรำใช่ไหมครับ มีการแสดงนะครับ มีซานตาคลอสมาแจกของขวัญให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกอมขนมต่างๆ มากมาย มีการจับฉลากถูกไหมครับ แล้วก็กินเลี้ยงรื่นเริงกันคำถามที่ครูจะถามก็คือนะครับ เทศกาลคริสต์มาสนะครับ เป็นวัฒนธรรมไทยเลยไหมครับ เป็นไหมได้เป็นวัฒนธรรมไทยไหมครับ ไม่ได้เป็นวัฒนธรรมไทยใช่ไหมครับแต่เป็นวัฒนธรรมของชาวยุโรปใช่ไหมครับหรือชาวคริสต์นะครับที่ประเทศไทยเนี่ยนำเข้ามาแล้วก็ประยุกต์ใช้ให้เกิดวัฒนธรรมในประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับเป็นการรับเอาวัฒนธรรมสากลเนี่ยเข้ามาใช้นี่ก็คือตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าวัฒนธรรมบางอย่างในสังคมเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นวัฒนธรรมไทย 100% แต่เราก็มีการรับวัฒนธรรมอื่นๆเนี่ยเข้ามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆมากมายนะครับนอกจากนี้นะครับนอกจากเทศกาลคริสต์มาสแล้วนักเรียนช่วยยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าเรามีการรับวัฒนธรรมอื่นๆอะไรเข้ามาผ่านเทศกาลผ่านการแต่งกายผ่านอาหารวิถีชีวิตวิธีคิดมีอีกไหมครับ หลายคนตอบมาได้หลายเทศกาลมากนะครับพอพูดถึงเทศกาลเราก็จะตอบเทศกาลกันเนาะตรุษจีนใช่ไหมครับเชงเม้งใช่ไหมครับคนไทยเชื้อสายจีนก็จะเข้าใจได้ว่าเราก็จะมีการ นำวัฒนธรรมของจีนเนี่ยเข้ามาปรับใช้การกินเจใช่ไหมครับรวมทั้งการแต่งกายใช่ไหมครับที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เราแต่งชุดไทยใช่ไหมปัจจุบันเด็กไทยก็ไม่ได้แต่งชุดไทยละเราจะแต่งวันศุกร์ใช่ไหมครับเป็นชุดวัฒนธรรมแต่ว่าโดยภาพรวมส่วนใหญ่เราก็จะใส่เสื้อยืดกระโปรงกางเกงที่เป็นการแต่งกายแบบสากลนะครับตามสมัยนิยมไปเราก็จะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้คือการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมที่เราเอาวัฒนธรรมสากลเนี่ยเข้ามาใช้คำถามต่อมานะครับก่อนที่เราจะเรียนเนื้อหาเหล่านี้นะครับ วัฒนธรรมสากลครับตามความเข้าใจของนักเรียนนักเรียนเข้าใจว่าอย่างไรครับ แน่นอนหลายคนคงคิดแล้วว่าวัฒนธรรมสากลคืออะไรเป็นอย่างไรทำไมจึงต้องเรียกว่าวัฒนธรรมสากลใช่ไหมครับครั้งที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมไทยไปแล้วเราเข้าใจแล้วว่าวัฒนธรรมไทยคืออะไรเป็นอย่างไรบ้างมีกี่ประเภทมีลักษณะอย่างไรใช่ไหมครับแล้วก็รู้ถึงขนาดว่าควรจะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมใดๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยได้บ้างวันนี้เราก็เลยมาทำความเข้าใจกันว่าวัฒนธรรมสากลคืออะไรนะครับวัฒนธรรมสากลก็คือวัฒนธรรมต่างชาตินั่นเองที่ไม่ใช่เป็นวัฒนธรรมไทยนะครับซึ่งอาจจะเป็นโลกตะวันตกนะครับอยู่ในยุโรปในอเมริกานะครับเป็นจุดเด่นจุดสำคัญแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นวัฒนธรรมที่สวยงามงดงามน่าเอาเป็นแบบอย่างใช่ไหมครับน่ายึดถือแล้วก็ยึดปฏิบัติดังนั้นเราก็เลยเอาวัฒนธรรมเหล่านี้เนี่ย เข้ามาสู่ วัฒนธรรมเรานะครับก็คือวัฒนธรรมดั้งเดิมของเราเองเนี่ยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับแล้วก็ ชาติมหาอำนาจเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นชาติในยุโรปหรืออเมริกาก็มีการเผยแพร่วัฒนธรรมเหล่านี้นะครับให้เป็นที่ยอมรับทั่วโลกก็กลายเป็นวัฒนธรรมสากลนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงประเด็นนี้ครับนั่นก็คือความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมสากลซึ่งเราจะไม่ได้เปรียบกับวัฒนธรรมไทยอย่างเดียวนะครับเราจะประยุกต์แล้วก็ให้นักเรียนเห็นภาพที่กว้างขึ้นก็คือวัฒนธรรมของเอเชียด้วยเนาะของโลกตะวันออกนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ในทวีปเอเชียใช่ไหมครับก็จะเป็นโลกที่ หลายๆคนบอกว่ามันคือโลกตะวันออกกับวัฒนธรรมสากลที่เป็นวัฒนธรรมโลกตะวันตกครับเรามาดูกันดีกว่าว่ามีวัฒนธรรมด้านใดบ้างและเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วนักเรียนลองมาทดสอบตัวเองดูนะครับว่านักเรียนเนี่ยพอรู้จักวัฒนธรรมเหล่านี้หรือเปล่านะครับเริ่มต้นที่วัฒนธรรมแรกครับนั่นก็คือวัฒนธรรมด้านอาหารครับพอพูดถึงของกินใช่ไหมครับเราก็จะรู้สึกว่าโอ้เรามีความรู้มากเพราะเรารู้สึกว่าเราเนี่ยเก่งในด้านการกินเป็นอย่างมากนะครับเราจะเข้าใจได้เลยว่าวัฒนธรรมด้านอาหารของคนไทยเนี่ยจะมีความพิถีพิถันมากในการปรุงใช่ไหมครับจะต้องมีการเอาไปคั่วไป นำเครื่องเทศมาหมักมาเคล้ามา ผสมผสานใช่ไหมครับเอามาผัดมาทอดแล้วก็เอามาทำเป็นแกงเราจะเห็นได้ว่าแกงแกงหนึ่งเนี่ยของคนไทยเนี่ยจะมีเครื่องเทศหลายสิบอย่างมากๆซึ่งวัฒนธรรมการทำอาหารเหล่านี้นะครับเราก็ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนั่นเองในการทำเครื่องแกงเพื่อดับกลิ่นสาบดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ต่างๆเหล่านี้แล้วก็มีการนำสมุนไพรต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยเข้ามาปรุงเป็นอาหารนะครับซึ่งแน่นอนว่าแตกต่างจากวัฒนธรรมสากลมากๆนะครับเพราะว่าอาหารในโลกตะวันตกใช่ไหมครับเขาก็จะเป็นอาหารที่เน้นความรวดเร็วสะดวกสบายไม่ได้มีกรรมวิธีอะไรที่มันมากมายแล้วก็ซับซ้อนอะไรมากนะครับโดยการบริโภคเนี่ยถ้าเป็นฝั่งอาหารไทยหรืออาหารเอเชียเนี่ยก็จะเน้นเครื่องเทศเป็นหลักใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นอาหารในโซนยุโรปหรืออาหารสากลเนี่ยเขาก็จะเน้นเนื้อสัตว์แล้วก็เน้นแป้งเป็นหลักนะครับเนื่องจากสภาพภูมิประเทศนะครับที่เขาเอื้อต่อการเลี้ยงสัตว์เนาะเขาไม่เหมาะแก่การเพาะปลูกโดยเฉพาะไม่เหมาะแก่การปลูกเครื่องเทศแล้วก็ปลูกข้าวดังนั้นจึงทำให้วัฒนธรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับนักเรียนทุกคนเนี่ยคุณครูก็เชื่อว่าเราก็น่าจะเคยกินอาหารที่เป็นอาหารสากลนะครับอย่างเช่นอะไรบ้างเอ่ยอย่างในภาพเราก็จะเห็นว่าเป็นสเต็กใช่ไหมครับเฟรนช์ฟรายใช่ไหมครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนักเรียนเคยทานกันมาแล้วแน่ๆนะครับส่วนอาหารไทยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเราเป็นคนไทยเนาะเราก็เรียนรู้แล้วก็ได้ชิมได้กินอาหารไทยมาอย่างมากมายครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณครูพยายามเปรียบเทียบให้เราเห็นภาพที่มันแตกต่างกันระหว่างอาหารที่แตกต่างกันใน2ชนชาตินะครับใน2สังคมใน2วัฒนธรรมที่เกิดขึ้นครับ ทีนี้ไปต่อเลยนะครับ พูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมด้านที่อยู่อาศัยบ้างครับนักเรียนที่อยู่อาศัยในความเป็นไทยนะครับวัฒนธรรมของคนไทยเนี่ยคนไทยก็จะปลูกเรือนนะครับเรือนเครื่องสาบเรือนเครื่องผูกซึ่งเป็นเรือนไม้นั่นเองนะครับก็คือสร้างบ้านด้วยไม้เพราะอะไรครับเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยมีลักษณะภูมิอากาศแบบร้อนชื้นใช่ไหมครับมีต้นไม้ขึ้นเยอะแยะมากมายมีทั้ง ป่าเบญจพรรณใช่ไหมครับป่าเต็งรังก็จะมีไม้ที่มีเนื้อแข็งใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยคนไทยก็เอาไม้เหล่านี้ครับมาสร้างบ้านเพราะว่าไม้เนี่ยมีลักษณะที่ไม่เก็บความร้อนใช่ไหมครับประเทศไทยเป็นเมืองร้อนถูกไหมเราก็เลยนิยมสร้างบ้านด้วยไม้สะดวกสบายหาได้ง่ายในสมัยก่อนใช่ไหมครับแล้วก็เวลาสร้างบ้านเนี่ยเราจะเห็นเลยว่านิยมสร้างบ้านเรือนไทยนะครับหรือสร้างบ้านแบบใต้ถุนสูงทำไมถึงต้องสร้างบ้านแบบใต้ถุนสูงนะครับนั่นก็คือเรื่องของอากาศนั่นเองการสร้างบ้านแบบใต้ถุนสูงหรือยกจั่วบ้านให้สูงขึ้นเนี่ยก็จะเป็นการที่จะทำให้ลมนะครับพัดผ่านตัวบ้านได้เป็นอย่างดีคนที่อยู่ในบ้านก็จะรู้สึกเย็นสบายใช่ไหมครับ นอกจากนี้นะครับ คนไทยโบราณเนี่ยยังไปเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมครับอยู่ใต้ถุนอาคารหรือใต้ถุนบ้านของตัวเองได้อีกด้วยอันนี้คือการใช้ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการสร้างบ้านก็ถือเป็นวัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่เกิดขึ้นของไทยนะครับส่วน วัฒนธรรมด้านที่อยู่อาศัยของสากลนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าอาคารต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับก็รับวัฒนธรรมเหล่านี้มาจากต่างประเทศซึ่งวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับก็เป็นวัฒนธรรมที่สร้างบ้านด้วยอิฐนะครับหรือด้วยคอนกรีตก็คือสร้างด้วยปูนนะครับเปลี่ยนจากเดิมที่สร้างด้วยไม้ใช่ไหมครับเป็นการฉาบปูนนะครับก่ออิฐขึ้นมาเพื่อความคงทนและก็แข็งแรงใช่ไหมครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับเราก็จะมีการประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับลักษณะของประเทศไทยด้วยเช่นกันนี่คือวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็มีความแตกต่างกันแต่ว่าคนไทยก็ยอมรับและนับเอามาเป็นวัฒนธรรมในการสร้างที่อยู่อาศัยของประเทศตัวเองแล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันเหมาะสมแล้วก็ดีขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปนะครับวัฒนธรรมต่อไปจะว่าด้วยเรื่องของวัฒนธรรมการแต่งกายครับ วัฒนธรรมการแต่งกายเนี่ยในแต่ละประเทศนะครับก็จะมีชุดประจำชาติที่แตกต่างกันออกไปซึ่งแต่ละชุดเนี่ยก็จะสื่อสะท้อนให้เห็นถึง วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะครับรวมถึงแฝงไปด้วยความเชื่อความคิดนะครับที่มีอิทธิพลจากศาสนาสภาพภูมิอากาศสภาพภูมิประเทศของในแต่ละพื้นที่นะครับแล้วก็พูดไปถึงความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ด้วยเช่นกันอย่างเช่นถ้าเราเป็นคนไทยนะครับเราก็จะรู้แล้วก็เข้าใจถึงชุดไทยที่เกิดขึ้นในสังคมไทยใช่ไหมครับคนไทยก็จะแต่งกายมิดชิดใช่ไหมครับมีการนุ่งสบายนะครับมีการนุ่งผ้าซิ่นนะครับหรือผ้าแถบนะครับขนาดยาวๆใช่ไหมเป็นลักษณะยาวๆนะครับเพื่อปกปิดร่างกายถ้าคนในแถบ ยุโรปใช่ไหมครับก็จะมีการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหลากหลายชิ้นหรือหนาชิ้นเพราะว่าภูมิอากาศที่หนาวเหน็บใช่ไหมครับก็จะทำให้ส่งผลให้เกิดรูปแบบการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไปนะครับอันนี้คือลักษณะของวัฒนธรรมการแต่งกายอย่างเช่นถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเป็นชุดไทยถ้าเป็นญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นจะแต่งกายด้วยชุดอะไรนะครับนักเรียนเคยทราบไหมครับ มีคนตอบถูกครับคือชุดกิโมโนใช่ไหมครับเราเคยเห็นใช่ไหมครับชุดของคนญี่ปุ่นใช่ไหมก็จะเป็นผ้าหนาๆห่มเยอะๆใช่ไหมครับเนื่องจากญี่ปุ่นก็มีภูมิอากาศที่หนาวเย็นถ้าชุดเกาหลีล่ะครับพูดถึงเกาหลี สาวกเกาหลีครับช่วยตอบหน่อยชุดเกาหลีเรียกว่าอะไรนะครับ ชุดฮันบกเก่งมากครับเราจะเห็นเลยว่าแต่ละชาตินะครับแต่ละประเทศก็มีวัฒนธรรมการแต่งกายที่ต่างกันออกไปทีนี้เรามาดูวัฒนธรรมอื่นๆอีกดีกว่าครับวัฒนธรรมต่อมานะครับว่าด้วยเรื่องของศิลปะนะครับการต่อสู้แล้วก็การป้องกันตัวนะครับ ถ้าพูดถึงประเทศไทยก็แน่นอนครับประเทศไทยก็จะมีวัฒนธรรมการป้องกันตัวที่ดังไปทั่วโลกเลยนะครับนั่นก็คือมวยไทยนั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีชาวต่างชาตินะครับบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียนศิลปะการต่อสู้นี้ถึงประเทศไทยนะครับแล้วก็คนทั่วโลกให้การยอมรับนะครับว่ามวยไทยเป็นมวยที่มีแม่ไม้นะครับมีฝีมือที่เก่งฉกาจมากๆนะครับแล้วก็สามารถต่อสู้กับข้าศึกหรือคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าแต่ละประเทศนะครับก็มีศิลปะการต่อสู้ที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งเป็นศิลปะหรือศาสตร์แขนงหนึ่งนะครับที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนนะครับ ถ้าเป็นในแถบคาบสมุทรมาลายูนะครับในแถบประเทศมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียก็จะเป็นดังภาพด้านล่างนะครับก็คือการ ต่อสู้ด้วยปัญจศิลัตใช่ไหมครับอย่างภาพตรงกลางนะครับนักเรียนลองเดาสิครับตรงกลางนี่คือของประเทศอะไร ของประเทศจีนครับเป็นการต่อสู้แบบกังฟูใช่ไหมครับถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็จะมีการต่อสู้แบบคาราเต้ใช่ไหมครับถ้าของเกาหลีก็จะมียูโดใช่ไหมครับก็เป็นการต่อสู้หรือเป็นศิลปะที่แตกต่างกันออกไปนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ถือเป็นวัฒนธรรมที่แตกต่างในแต่ละสังคมในแต่ละพื้นที่ครับ สุดท้ายนะครับว่าด้วยเรื่องของวัฒนธรรมด้านศิลปะการแสดงครับวัฒนธรรมด้านศิลปะการแสดงนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าในทุกๆสังคมนะครับย่อมมีการแสดงเกี่ยวกับนาฏยกรรมใช่ไหมครับการแสดงละครการฟ้อนรำนะครับการแสดงต่างๆที่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเพื่อ เตือนใจคนที่อยู่ในสังคมเหล่านั้นนะครับแล้วก็มีการสืบทอดส่งต่อนะครับกลายเป็นวัฒนธรรมนะครับละครก็ถือเป็นวัฒนธรรมหนึ่งนะครับที่เกิดการแสดงกันเกิดขึ้นจริงๆแล้วทุกๆสังคมนะครับย่อมมีวัฒนธรรมในการแสดงออกที่ต่างกันนะครับอย่างเช่นในยุโรปเนี่ยก็จะมีการแสดงบัลเล่นะครับโดยการที่เขย่งบนรองเท้าใช่ไหมครับแล้วก็มีการร่ายรำอย่างสวยงามนะครับผ่านชุดที่พลิ้วไหวเป็นต้นนะครับการเต้นลีลาศนะครับถ้าเป็นของไทยนะครับก็ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนั่นก็คือการแสดงโขนใช่ไหมครับก็จะมีการ แต่งเครื่องนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการใช้ คนจำนวนมากใช่ไหมครับแล้วก็แสดงในเรื่องของรามเกียรติ์นะครับส่วนในประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนก็จะมีการแสดงอุปรากรจีนหรืองิ้วนั่นเองนะครับในที่เราเคยดูนะครับตอนเด็กๆหรือเรารู้จักกันมาเขาก็จะแต่งหน้าแดงๆใช่ไหมครับแต่งชุดแบบคนจีนแล้วก็มีการแสดงเรื่องราวต่างๆนอกจากนี้นะครับก็จะมี การแสดงลิเกใช่ไหมครับของไทยซึ่งอันนี้เราก็ได้รับอิทธิพลมาจากต่างประเทศด้วยเช่นกันนะครับสิ่งเหล่านี้ถือเป็นวัฒนธรรมแล้วก็เป็นศิลปะการแสดงที่เกิดขึ้นที่มีความแตกต่างหลากหลายและแน่นอนครับในแต่ละการแสดงหรือในแต่ละศิลปะนี้ถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่จะสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่วิถีชีวิตความคิดความเชื่อของคนในประเทศนั้นๆด้วยครับ ทีนี้ครับหลังจากเรียนรู้ในเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้วนะครับคุณครูก็มีคำถามจะมาถามนักเรียนนะครับคำถามมีอยู่ว่าความแตกต่างของวัฒนธรรมในแต่ละประเทศครับส่งผลต่อการปฏิบัติตนอย่างไรครับ ทวนคำถามอีกครั้งนะครับความแตกต่างของวัฒนธรรมนะครับในแต่ละประเทศส่งผลต่อการปฏิบัติตนอย่างไรครับ หลายคนคิดออกแล้วใช่ไหมหลายคนกำลังคิดอยู่นะครับคุณครูให้เวลาคิด1นาทีนะครับช่วยกันคิดแล้วก็ใครคิดได้แล้วก็ลองตอบมาดูนะครับเราจะได้รู้ว่าคำตอบของเราเนี่ยถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่านะครับ ความแตกต่างของวัฒนธรรมในแต่ละประเทศส่งผลให้เกิดการปฏิบัติตนที่ต่างกันอย่างไรแน่นอนครับในแต่ละประเทศมีวัฒนธรรมที่ต่างกันเนื่องจากความเชื่อความคิดใช่ไหมครับ ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ที่ต่างกันก็ส่งผลให้เกิดการปฏิบัติตนที่ต่างกันครับตามลักษณะความเชื่อความคิดนั้นๆเราจะเห็นได้ว่าอย่างเช่นวัฒนธรรมด้านอาหารอาหารไทยกับอาหารจีนก็มีลักษณะที่บางอย่างคล้ายคลึงกันบางอย่างก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง อาหารไทยกับอาหารอินเดียใช่ไหมครับก็มีความคล้ายคลึงกันโดยการใช้เครื่องเทศแต่ว่าวัตถุดิบต่างๆอาจจะไม่ได้เหมือนกันเนื่องจากมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างๆเข้ามาปรับใช้ร่วมกันหรือแม้กระทั่งอาหารไทยกับอาหารต่างชาติที่เป็นวัฒนธรรมสากลนั่นคืออาหารในทวีปยุโรปหลายๆอย่างนะครับเราก็จะเห็นว่าวัตถุดิบก็ต่างกันรสชาติก็ต่างกันแล้วก็แน่นอนครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่า แม้ว่าเราจะมีลักษณะที่ต่างกันแต่เราสามารถประยุกต์ใช้แล้วก็เอาวัฒนธรรมเหล่านั้นมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ครับดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะสามารถเลือกใช้แล้วก็ปรับใช้วัฒนธรรมต่างๆได้อย่างไรครับในหัวข้อที่มีชื่อว่าวิธีการเลือกรับวัฒนธรรมสากลครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะเลือกรับวัฒนธรรมสากลได้อย่างไรบ้างนะครับประเด็นแรกครับคือเลือกรับวัฒนธรรมที่เป็นประโยชน์ครับ แน่นอนครับนักเรียนเข้าใจคำนี้ใช่ไหมครับเลือกรับวัฒนธรรมที่เป็นประโยชน์วัฒนธรรมใดก็ตามนะครับที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่ามีความหมายเป็นประโยชน์และมีความทันสมัยถึงแม้ว่าจะเป็นวัฒนธรรมของต่างประเทศหรือเป็นวัฒนธรรมสากลเนี่ยเราก็ควรที่จะนำมาประยุกต์เปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับใช้เพื่อให้เราเนี่ยทันยุคทันสมัยตัวอย่างเช่นวัฒนธรรมการสื่อสารครับจากเดิมที่เราสื่อสารแต่เฉพาะภาษาไทยใช่ไหมครับปัจจุบันเนี่ยโลกก็เปลี่ยนไปเนื่องจากภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางที่เป็นภาษาสากลใช้กันทั่วโลกนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนชาติใดก็ตามภาษากลางก็จะใช้สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษดังนั้นการรับเอาวัฒนธรรมในการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษเข้ามาใช้ใน คนรุ่นใหม่ๆนะครับหรือในปัจจุบันเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ทันโลกนะครับทันสมัยติดต่อสื่อสารกับคนทั่วไปในโลกได้อย่างง่ายดายและถูกต้องแม่นยำใช่ไหมครับนี่ก็ถือว่าเป็นการเลือกรับวัฒนธรรมสากลที่เป็นประโยชน์ต่อผู้รับเอาวัฒนธรรมครับ เราจะเห็นได้ว่าประเทศใดก็ตามนะครับที่มีประชากรพูดภาษาอังกฤษได้หรือใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการเนี่ยเขาก็จะมีความน่าเชื่อถือมีความทันสมัยแล้วก็ง่ายต่อการพัฒนาและการลงทุนนั่นเองครับ ต่อไปนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเลือกรับโดยการผสานวัฒนธรรมครับเราเข้าใจนะครับว่าวัฒนธรรมบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมกับวัฒนธรรมของเราโดยรวมทั้งหมดหรือโดยตรงทั้งหมดนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกรับเฉพาะส่วนที่ดีเนี่ยเข้ามาปรับใช้เข้ามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในสังคมเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมสากลในด้านของการแต่งกายถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้สามารถแต่งกายหนาๆเหมือนคนต่างประเทศใช่ไหมครับเนื่องจากสภาพภูมิอากาศเราไม่อำนวยเนี่ยแต่เราก็สามารถผสมผสานเอาแนวความคิดเอาระบบแฟชั่นนะครับการใส่เสื้อที่มีสีฉูดฉาดมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับใส่ด้วยความสะดวกสบายและใส่ง่ายมากขึ้นเนี่ยเอามาผสมผสานแล้วก็ผลิตเป็นเสื้อที่เราใช้กันในยุคปัจจุบันใช่ไหมครับเพื่อความสวมใส่ที่สะดวกสบายไม่ร้อนเกินไปแล้วก็แน่นอนครับเป็นเรื่องของแฟชั่นและความทันสมัยด้วยสิ่งเหล่านี้คือการประยุกต์ใช้นะครับวัฒนธรรมที่ดีของต่างประเทศเนี่ยแล้วก็เลือกเอาเฉพาะจุดเด่นจุดดีที่เราสามารถปฏิบัติได้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับสิ่งเหล่านี้ก็ถือเป็นวิธีการเลือกรับวัฒนธรรมสากลที่เกิดขึ้นในสังคมนั่นเองครับ สุดท้ายนะครับคุณครูมีคำถามมาถามพวกเราครับคำถามนี้ถามว่าการรู้จักเลือกและปรับใช้วัฒนธรรมจากต่างประเทศก่อให้เกิดผลดีอย่างไรครับ หลายคนได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับบางคนตอบมาเลยโดยไม่คิดเลยนะครับเพราะว่าเราเรียนรู้มาแล้วมีความรู้อย่างเต็มที่แล้วก็ตอบมาอย่างฉะฉานแล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับบางคนอาจจะคิดนิดนึงนะครับแล้วก็ตอบให้ครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์นะครับการที่เรารู้จักรับแล้วก็ปรับใช้วัฒนธรรมสากลหรือวัฒนธรรมต่างประเทศเข้ามาใช้เนี่ยจะส่งผลดีต่อสังคมไทยอย่างมากนะครับนักเรียนเพราะจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจแล้วก็ก้าวทันโลกครับเพราะว่าวัฒนธรรมต่างประเทศบางอย่างเนี่ยถือเป็นวัฒนธรรมสากลที่คนทั่วโลกให้การยอมรับใช่ไหมครับและถ้าเราเนี่ยเอามาปรับใช้ประยุกต์ใช้เนี่ยเราก็จะไม่ได้ล้าหลังหรือไม่ได้เป็นคนที่ไม่ทันสมัยครับต่างประเทศก็จะเข้าใจว่าเรามีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาครับดังนั้นก็จะสร้างความสงบสุขให้กับสังคมครับแล้วก็สร้างทำให้สังคมเราเนี่ยเป็นสังคมยุคใหม่ที่ทันสมัยแล้วก็ทันต่อเหตุการณ์ของโลกนั่นเองนะครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุดนะครับ นักเรียนคุณครูก็มีของมาฝากนักเรียนนะครับ หลังจากที่เราตอบคำถามกันไปแล้วนะครับ ก็มาดูกันดีกว่าครับว่าของฝากคืออะไรนะครับ ของฝากคืออันนี้ครับภาระงานและชิ้นงานนะครับ อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งดีใจจนอยากจะทำงานขนาดนั้นนะครับ ฟังคำอธิบายนิดนึงนะครับ ภาระงานนะครับก็คือให้นักเรียนเนี่ยเสนอแนวทางในการเลือกรับวัฒนธรรมที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ผลที่เกิดขึ้นลงในแผนภาพความคิด อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างที่เราเอามาให้ดูนะครับว่าวิธีการเลือกรับวัฒนธรรมสากลที่เหมาะสมมีอะไร ถ้าปฏิบัติจะเกิดอะไร ถ้าไม่ปฏิบัติจะเกิดผลอย่างไร ตัวอย่างเช่นนะครับ การพูดภาษาต่างประเทศเมื่อกี้คุณครูยกตัวอย่างไปแล้วเนาะ ถ้าเราปฏิบัติครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะสามารถสื่อสารเข้าใจกันในโลกนี้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ชาติไหนก็ตาม ถ้าเราเรียนรู้ภาษาเดียวกันใช่ไหมครับ ภาษากลางหรือภาษาสากลเนี่ย เราก็จะสามารถสื่อสารกับคนทั่วไปได้อย่างง่ายดายครับ แต่ถ้าไม่ปฏิบัติล่ะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสื่อสารได้ลำบาก การสื่อสารที่ส่งไปอาจจะคลาดเคลื่อนหรือไม่ถูกต้องก็ได้ ซึ่งการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนเนี่ยอาจจะมาซึ่งโทษหรือความเข้าใจผิดต่อกันนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าวัฒนธรรมบางอย่างเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นวัฒนธรรมเล็ก ๆ ที่เรารับมาแล้วก็ปรับใช้เนี่ยแต่ก็นับว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วก็มีผลที่เกิดขึ้นต่อเราเป็นอย่างมากนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมไทยนะครับ แล้วก็วัฒนธรรมสากลเนี่ยย่อมมีความแตกต่างกัน ย่อมมีความเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยแล้วก็กาลเวลาใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไทยที่มีอยู่เดิม หรือวัฒนธรรมสากลที่เข้ามาแทรกซึม แล้วก็เปลี่ยนแปลงแพร่กระจายไปทั่วโลกนั้นเนี่ยก็ย่อมมีบทบาทกับคนในสังคมนั้นๆ มากๆนะครับ โดยเฉพาะสังคมไทย เพราะว่าเราเนี่ยต้องเรียนรู้แล้วก็เลือกรับวัฒนธรรมที่ดีเหล่านั้น มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าการปรับใช้เกิดประโยชน์นั้นเนี่ยจะต้องไม่กระทบแล้วก็ไม่ทำลายวัฒนธรรมไทยดั้งเดิมของเราที่มีอยู่นะครับ โดยเฉพาะวัฒนธรรมในด้านดีๆของไทยนะครับ เพื่อคงความเป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ทำให้คนทั่วโลกเข้าใจได้ว่านี่คือความเป็นไทย และนี่คือความเป็นไทยแบบเวอร์ชั่นใหม่ที่มีการผสมผสานเอาวัฒนธรรมที่ทันสมัย และเหมาะสมเข้ามาใช้เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยมีวัฒนธรรมที่ดีงามสืบทอดต่อไปจากรุ่นสู่รุ่นครับ นี่คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับ หากนักเรียนนะครับมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจนะครับ สามารถสอบถามมาได้นะครับ ถ้าคุณครูตอบได้นะครับ เราก็จะรีบตอบคำถามนักเรียนไปเลยนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้านะครับ หรือครั้งหน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ เราจะขึ้นเรื่องใหม่กันแล้ว นักเรียนอาจจะตื่นเต้นแล้วก็คอยติดตามแล้วว่าครูโตจะสอนเรื่องอะไรนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถเปิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกหลาย ๆ ครั้งเลยด้วยซ้ำนะครับ เพื่อให้เรามีความรู้และความเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบายครับ